ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ครับ วันนี้ช่างใหญ่จะไปดอยแม่มอน ใช่ไหม ครับ รอเปื่อนๆ อยู่ หกเจ็ดคันครับ วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 20 อะไร 22 21 วันนี้นะครับ ธันวาคม 2567 ใกล้หมดสิ้นปีละ ใกล้สิ้นปีละ ครับ เดี๋ยวไปครับเพื่อนๆ นะครับ ภูแลบาย ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊ม ปตท. สาขาบ้านดู่บายพาสครับ ไม่ใช่บายพาสครับ เลี่ยงเมือง เลี่ยงเมือง สาขาบ้านดู่ ใกล้ๆ ครับ ครับ สถานีตำรวจตำบลบ้านดู่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ช่างใหญ่ไปบ้า ไปแม่มอน ห้าคันแล้วตอนนี้ หลวงมิตร กองดอน อาจารย์สินาถ ทนายความ ทนายนพนันท์ ห้าคันแล้วตอนนี้
แสดงว่าเจ็ดนี่
ครับ เจ็ดคันวันนี้ เจ็ดคัน
แปด สองเมืองเหรอ
อ๋อ สองเมืองอีก
สองเมืองล้อมัน
ครับ
ไปหา
หมวดเอกอีก สักอีก แปดคัน แปดคันวันนี้ ช่างใหญ่จะขึ้นแม่มอนนะครับ แม่มอน แม่มอน รถพร้อม รถพร้อม แปดคัน แปดคัน
ถังน้ำมันมันเปลี่ยนกันได้หรอ
ตอนนี้อยู่บนดอยครับ บนดอยแม่มอนที่สูงที่สุดนะครับ โอ้ พอเต๊อะ นี่ก็หมอกก็เหมย
3 ปีก่อนแล้วก็มาเนี่ย
วันที่โชคชะตา
โอ้ เย็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โห อากาศเย็น เย็นเยือก เย็นเยือก ครับ ขอละ
มีหยังมาสักอย่างเด้อ
โอ้ย หนาว หนาวมากๆ
รถมีของใส่ รถมีใส่สักอย่าง
เด้อ
กระเป๋าก็บ่มี ยังก็บ่มีอัน มีใช่ อันล่างนี้ เอา เอานี่ไปล่าง จะเอาน้ำไหม
ไม่
มาล้างอ่ะ ซอยกินเลย น้ำเปียง
นี่ดอยแม่มอญ สูงมากๆ เลย อากาศเย็น โอ้ คนเฒ่า ฮัลโหล กิ๋นข้าวกั๋น แปดก้อ นี่หกก้อ ปู๊นแหมก้อ คนไทยเนี่ยแหมก้อนึ่ง
ถ้ามัน เอาละ ระวังถ้ามันว่าเฮ็ดอันนี้ใส่เด้อ เอา
นี่สุกแล้ว เล่นลาบ
เออ อีน้องน่ะมา
เริ่มจะสุกละ ลาบ มีแก๊สปิกนิกด้วย โอ้โห อร่อย ขอบรรยากาศยอดดอยแม่มอญ อากาศปิด ตอนนี้เตี้ยงป๋ายแล้วก้า
จะบ่ายโมงแล้วนี่ เดี๋ยวนี้
เอาเนาะ อากาศหน้าหนาว อากาศหน้าหนาว มันก็เลยมืด ขอโทษพี่น้อง
ขอโทษอย่างนั้น
โอ้ มันลำเต้นเนาะ หมดแล้ว ไว้สรุป 60 อัพ 60 อัพเนาะ โอ้โห หัวปลาเนี่ย บนยอดดอยอะ กิ๋นบนยอดดอย
มันกิ๋นเปลือกหมากขนาดอะ หมากขนาดปลาเนี่ย
มันเป๋นหน้านี่หา หน้าหน้าข้าวแลงนี่หา
ก็เอามาใครกิ๋นอาหาร
ว่าอร่อยตอนนี้จะไปอร่อยตอนไหน นี่ดอกไม้ครับ อาจิไซซัง สวนดอกไม้ คาเฟ่แคมปิ้ง นี่ครับ ดอกสวยๆ ดอกอะหยังนี่ คนตึงมาแอ่วอดโอดหอ หอเหรอ พี่น้อง ตี้บ้านแม่มอน พอเหรอ ดอยเป๋นลือเป๋นจั้น ตี้หันฟ้ามัวๆ ปู๊นดอยจ๊าง ดอยจ๊าง ดอยจ๊างเน่อปี้น้อง พอเหรอ คนถ่ายกับดอกไม้เหมือนตุ๊กตาก็มีครับ ไว้สิ
นี่ดอกหยังฮะ
นี่นะ เออ ก็ดอกอย่างบ้านเฮานู่น เดี๋ยวเขาขึ้นไป ขึ้นไปมาแล้วยังนะ ไปสุดมันก็มีเลี้ยวขวานะ อันนี้ครับ
นี่ทางขึ้นครับ นี่ ทางขึ้นแม่มอน
ของไอ้เลินส่งได้ก็
เส้นนี้
ได้เหรอ
อ้าว คนเฒ่ากำลังเซลฟี่กัน ดู ขึ้นบนบันได อากาศประมาณนี้ กิ๋นอิ่มแล้ว วัยเกษียณทั้งนั้น 60 อัพทั้งนั้นเลย เอาเต๊อะ นี่ก็ CL ดีเบล
อาจารย์ศรีนาถจะบอกว่าเคยมาแล้วนี่ เจ้าก็เลยว่า เออ อันออกมาก่อน
นี่วิบาก นี่แฟนทอม เอาเถอะ
ถ้าเรารถใหญ่ๆ มา เราไอ้จงเหรอ ขึ้นไปบนเหรอ ไปนี่
ขึ้นไปบนนี่ก่ะ
ไปฟ้าบัว
โตใส
ไม่เอากั๋นพอเนาะ ดอกไม้ ก้าบัตรเข้า 60 บาท
หยอกนี่มันดีนะ ไม่ได้ก็
ละอ่อน 40 แลกเครื่องดื่มได้หนึ่งขวด เออ แอ่ววิวดอย ปุ้นดอยจ๊าง มาเต๊อะปี้น้อง ต๋อนนี้ลืมๆ บ้ำๆ ฮัลโหล แม่ญิงก็มี ไปเลยคนเฒ่า ขึ้นไปเลย ขึ้นไปแม่มอน โอ้ <laughs> แม่นแล้ว ปู๊นแม่มอน หมู่บ้าน โด อยู่บนดอยไปละ เดี๋ยวช่างใหญ่อย่าไปละ นี่ช่างใหญ่ครับ
อร่อย
น้องเขาอัน
มา เผือก
อันนี้
นั่งหมกเผือก
ของน้องเขาครับ
หมกแมงแก้ว ครับ
ถ้าหมายความว่า
สวนกาแฟนี่ของน้องเขาหมดเลย
เออ ถ้าหมายความว่าถ้าใผมาพักนี่ก็มีตังค์
อันนี้เผือก
เดี๋ยว
อันนี้แมงแก้ว
มาแล้วค่ะ ลูกค้า
โอ้ อร่อย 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 อร่อย
ฮะ
เจ้า เอารถขึ้นมาบ่ได้
เขารถยนต์ไง
เจ้า เป๋นรถคล้ายๆ รถตู้อะค่ะ ขึ้นมา
กี่คนวันนี้
15 คน
ลูกค้าเดินลงทางไหน ลงเนี่ย
ตังลุ่มนี่เจ้า
คนเฒ่า
เอารถยนต์
คนเฒ่าเผา
เจ้า แล้วก็เดิน
หมกแมงแก้ว ฮัลโหล เผือก มีเผือกตวยเนาะ
มีเผือกด้วยเนี่ย
เผือกอุ่นๆ ฮ้อนๆ เนาะ
แม่น้องเหรอ
โอ้ ไฟแดง ยังอายุไก๋แล้วไหมเนี่ย
บ้านน้องเขาอยู่เนี่ย โอ้
เจ้า
เหมือน
แต่ว่ามันเกี่ยวนี่
เหมือนคนดอย
ครับนี่
นี่ก็เป็นเดี๋ยว
ดอยมืดตึ๊บเลย นี่สวนกาแฟนะครับ
มองให้ดีที่สุดมา
อ๋อเหรอ นั่นบ้านของเปิ้นเหรอ บ้านของอีน้องเขา
มันแล้วแต่จะเหมา
เป็นอย่างค่ะ มันเป็นอย่าง
เป็นอย่างนั้น
เหรอ
เล่นได้ก็ได้แล้วลุงเนาะ เออ มันบ่ฮู้ซื้อหยังเดี๋ยวนี้
สามหลังอ่ะ
อะไรอะ กาเจ้าอะ คืนเนี่ย
ถ้ายกเว้นธันวาเต็มหมดแล้วเจ้า ก็จะมีของมกรา
ก็เต็มแล้วอ่ะ
1,990 ค่ะ
พันไหน
1,990 เจ้า
โอ้ เริ่มมกราก่อน
2,000 นั่นน่ะ
โอ้ 2-3 วันนี่ได้นะ
ได้อะ
เต็ม
สามหลัง 1,990
โอ้ เต็มเลยนะ
เต็มหมดเลย
เต็มหมดแล้ว
คืนนี้มี 15 คนว่ะ เปิ้น
นอนนี่ก็ได้ นี่นะ
รถขึ้นมาบ่ได้ว่ะ
นอนบ้านสังกะสี
มันหนาวอ่ะ ถ้าเนี่ย มันหนาวเหลือ เดี๋ยวขอทางหัว
เต็มคือสามหลังนี่
ได้ละ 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 ได้ละ
เพื่อนกัน เพื่อนกินตลอดไป
ได้นะ ได้แล้ว
แปดท่าน ผมเอาน้ำส้มมีไหม
แต่ผมได้แล้วนะ ของผมได้แล้ว
น้ำส้มมีไหม ไม่มีอะไรที่มัน
เปรี้ยว เอาเป็นโกโก้เนอะ โกโก้เย็น
มีช่างใหญ่อยู่ที่สิงห์ปาร์ค รอเพื่อนๆ ยังไม่ครบทีม
ยางเรเดียนนี่มันซ่อมง่าย
ตอนนี้เจ็ดคัน สวัสดีครับ และแล้วช่างใหญ่กับผมทีมอัพนะครับ สิงห์ปาร์ค โอ้โห คนนัก คนนัก อ๋อเหรอ คนนักครับ
เดี๋ยวเอาละอ่อนเข้านั่งรอบด้วยกัน รถซิ่งไง
เดี๋ยวคนเฒ่านั่งรถเนาะ รถน้อยละอ่อน ครับนี่ โดดหอ โดดหอ ใผจะโดดก็โดด วันนี้แอ่วบ่ไก๋ แม่มอนเอง นี่ครับ วัยรุ่น อร่อย อร่อยครับ นี่เป๋นเหล้านะครับ กิ๋นอุ่นเครื่องนะครับ 13 เปอร์เซ็นต์